ส่วนภูฏานนะคะซึ่งเป็นประเทศที่มีนักท่องเที่ยวไปเยือนเยอะมากนะคะก็อาจจะได้มีโอกาสต้อนรับนักท่องเที่ยวจากจีนเพิ่มขึ้นหลังจากเกิดการกระชับสัมพันธไมตรีที่ดีระหว่างสองประเทศ สำนักข่าว CMG รายงานนะคะว่าบรรดาเจ้าของธุรกิจในภูฏานแสดงความยินดีกรณีที่ทางการภูฏานได้เดินหน้ากระชับความสัมพันธ์กับจีนค่ะหลังจากรัฐมนตรีต่างประเทศภูฏานได้พบหารือกับรองประธานาธิบดีจีนที่กรุงปักกิ่งของจีนเมื่อเดือนที่ผ่านมาและผู้แทนทั้งสองก็ได้เห็นพ้องต้องกันในการเร่งเดินหน้าสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศ ภูฏานนั้นเป็นประเทศที่พึ่งพารายได้หลักจากการท่องเที่ยวซึ่งฤดูท่องเที่ยวในภูฏานก็จะเริ่มต้นระหว่างช่วงเดือนมีนาคมถึงมิถุนายนและช่วงเดือนกันยายนไปจนถึงธันวาคมของทุกปีนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่นั้นมาจากประเทศไทยจีนญี่ปุ่นสหรัฐและนักท่องเที่ยวจากยุโรปด้วยค่ะซึ่งชาวภูฏานก็หวังว่าผลจากความพยายามของทางการจะทำให้นักท่องเที่ยวจากจีนเดินทางเข้ามาเยือนภูฏานมากขึ้นและช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้เติบโตด้านเจ้าของร้านค้าท้องถิ่นรายหนึ่งเล่านะคะว่าเวลาที่นักท่องเที่ยวจีนเดินทางมาเที่ยวพวกเขาจะถ่ายคลิปวิดีโอแล้วก็นำไปเผยแพร่ต่อให้ครอบครัวเพื่อนฝูงได้รับรู้ซึ่งนั่นทำให้เกิดกลายเป็นกระแสนิยมในการเดินทางมาเยือนภูฏานตามมาค่ะ ขณะที่ผู้จัดการร้านอาหารประเภทหม้อไฟแบบจีนดั้งเดิมในกรุงทิมพูกล่าวนะคะว่าแม้ว่าที่ผ่านมาลูกค้าที่ร้านส่วนใหญ่จะเป็นชาวภูฏานแต่ตอนนี้เริ่มมีลูกค้าจากจีนแวะมาลิ้มลองรสชาติอาหารหม้อไฟของที่ร้านเพิ่มมากขึ้นค่ะหลังจากที่ชาวจีนให้ความสนใจจะเดินทางมาเที่ยวภูฏานกันเพิ่มมากขึ้น